หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เตรียมงานพระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อนะครับญาติโยมผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับนี่ ทำหนุมานนะครับ หนุมานแปดกรนะครับถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพระเดชพระคุณจะชอบเป็นพิเศษนะครับชอบหนุมานนะครับเพราะอะไรหนุมานนี่มีฤทธิ์มากนะครับ เด้อถ้าเราศึกษานะครับ เวลาไปในที่ต่างๆนะพระลักษณ์พระรามนะครับอาศัย นี่นะครับนี่หนุมานนี่นะครับ เป็นความชอบของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เลยทำหนุมานนี่นะครับถวายไว้นะครับนี่ บูชาคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับวันที่ยี่สิบ สี่ธันวาคมนะครับจะได้นำสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับออกมาประดิษฐานไว้นะครับตรงเมรุนกหัสดีลิงนี้นะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพิธีพระราชทานเพลิงนะครับวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับเป็นพิธีเก็บอัฐินะครับเด้ออันนี้เล่าให้ฟังนะครับ เด้อนะครับส่วนนี้รายละเอียด <laughs> ยังไม่แน่ใจนะครับ นะครับแดดค่อนข้างจะร้อนนะครับก็เลยหาอะไรมาบังไว้นะครับนี่ ช่างพิเศษนะครับเนี่ย กำลังเขียนลายนะครับ <laughs> อ่า ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> อยากจะบอกอยู่แต่มันรายละเอียดมันไม่ได้นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหานะครับผู้มีฝีมือทางงานปั้นนะครับ สร้างเพื่อไว้ถวายพระเดชพระคุณนะครับบูชาคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เด้อนกหัสดีลิงก็เป็นสีขาวนะครับสีขาวผสมสีทองนะครับ เหมือนกับความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณที่มีต่อลูกศิษย์ลูกหานะครับมาจากความบริสุทธิ์แห่งจิตแห่งใจจริงๆนะครับนี่ เด้อแท่นรองดอกไม้นะครับนี่ ตั้งดอกไม้นะครับตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าจะเป็นสี นะครับหินอ่อนสีดำนะครับแต่ว่าพิจารณาใคร่ครวญแล้วนะครับว่าเป็นพระเดชพระคุณนะครับมีคุณมากมายนะครับโดยเฉพาะความเมตตานะครับคุณธรรมนะครับบริสุทธิ์จริงๆนะครับก็เลยขอเป็นสีขาวนะครับ มหาเล็กนะครับนี่ เด้อนะครับ ทีมงานงานปั้นนะครับนี่ บูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับพร้อมทั้งทีมงานนะครับนี่ มาหลายวันแล้วนะครับ กว่าจะได้งานออกมานี่นั่งจนหลังงอนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบริเวณรอบๆก็แล้วกันนะครับครูบาอาจารย์นะครับทำทำเสวตฉัตรนะครับเจ็ดชั้นด้วยกันนะครับนี่ เด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับมีเวลานะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับหากมาไม่ได้จริงๆนะครับก็มาร่วมงานพระราชทานเพลิงนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับอดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่นี่ครับลูกศิษย์ลูกหานะครับปั้นสิงห์นะครับ เด้อนะครับสิงห์สองตัวนะครับกำลังลงสีนะครับนี่ ครูบาอาจารย์ก็ต่างช่วยกันนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับนี่ถือว่าน้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนี ผู้เป็นดังพ่อจริงๆนะครับโดยเฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา บอกว่าวัดบ้านเก่าบ่อนะครับโดยเฉพาะห้องกรรมฐานนะครับ สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงตาออกมาอยู่ที่นี่นะครับจะซื้อที่กับโยมนะครับ เด้อ ไม่มีปัจจัยนะครับพระเดชพระคุณก็เป็นคนออกปัจจัยให้เองนะครับห้องกรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายรอบๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับเอาภาพรวมก็แล้วกันนะครับ เด้อนะครับนี่ ถ่ายให้ดูนะครับผู้อยู่ทางไกลต่างๆครูบาอาจารย์ก็มายกกระถางดอกไม้นะครับประดับประดานะครับ ช่างภาพก็มีนะครับนี่ นี่เป็นหน้าหนาวแล้วนะครับก็เลยอากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับทำงานสบายๆนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สูงพอสมควรนะครับนกหัสดีลิงนะครับนี่ นะครับ เคยเข้าเข้าไปด้านในนะครับตรงท้องนกหัสดีลิงนะครับมีแต่ฟืนนะครับ มีฟืนมีถ่านนะครับ เป็นเชิงตะกอนข้างในนะครับนี่จะเป็นที่ไว้สรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับลูกหีบนะครับบรรจุสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับอยู่ตรงตัวของนกนะครับ ฐานที่นกนะครับอยู่นะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บริเวณรอบๆก็แล้วกันนะครับนี้ ผู้ใดใครก็ตามนะครับมีโอกาสก็แวะมานะครับเยี่ยมชมนะครับ คงจะมีครั้งนี้และครั้งสุดท้ายนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจ รูปไหนมีฝีมือในด้านไหนนะครับคนไหนมีฝีมือในด้านไหนก็มาช่วยนะครับงาน พระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ คุณพ่อมหาเล็กนะครับนี่ พร้อมทีมงานนะครับ เด้อนะครับ ฉัตรไม้ไผ่นะครับเจ็ดชั้นนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นสิงห์นะครับ สิงห์คู่นะครับ นี่นะครับนี่ ช่างกำลังระบายสีนะครับ ลงสีนะครับ ตรงนี้เป็นปรำพิธีนะครับนี่ ต่างรูปต่างองค์ก็มาช่วยงานกันนะครับ ใครมีฝีมือในด้านไหนในงานประดับประดา ออกกำลังแรงกายต่างๆก็มาช่วยกันนะครับ เป็นบุญพิเศษเด้อนะครับ บูชา พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ คุณงามความดีที่สละไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ ตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ สร้างแต่คุณงามความดี นะครับ ไว้ให้ โลกจดจำนะครับ เด้อก็เลยทำพิเศษแบบนี้นะครับนี่ ตรง ปรำพิธีนะครับ เป็นโดมใหญ่ สองโดมด้วยกันนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ให้ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ นะครับนี่ กว้างพอสมควรนะครับ